สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และเดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำผักกาดขาวห่อทะเล จิ้มน้ำจิ้มสุกี้ให้ดูกันนะครับไป ลุย เริ่มจากการทำไส้ก่อนนะครับ ผมจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นลูกชิ้นกุ้งนะครับ ก็ส่วนผสมก็จะมีกุ้ง อันนี้เนื้อล้วนนะ200 กรัม ผสมกับปลาหมึก100 กรัม แล้วก็หมูสับ100 กรัมนะครับ แล้วผมก็จะมาสับนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะ ให้มันยังพอเป็นเนื้อกุ้งอยู่นะครับ มันจะได้อร่อย ใส่ไว้ในถ้วย จากนั้นปลาหมึกนะ อันเนี้ย ผมเอาไปลวกน้ำร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสุกระดับหนึ่งละ ผมก็จะหั่นให้เป็นเต๋าๆนะ ประมาณนี้พอ ผสมกันเลย แล้วก็อย่าลืมหมู แล้วผมก็จะใช้ไข่ขาว1ฟองนะครับ ผสมลงไปอย่างนี้ ผมจะไม่ใช้ไข่แดงนะครับ ใช้แต่ไข่ขาว ไข่ขาวมันจะเป็นตัวช่วยทำให้เนื้อสัมผัสของลูกชิ้นมันมีความเด้งมากขึ้นนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือประมาณครึ่งช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผักชีสับสักประมาณ1ต้นนะครับ แล้วก็คลุกกันเลย นวดไปสักพักหนึ่งเลยนะครับ จนมีความรู้สึกว่ามันเหนียวขึ้นนะ เดี๋ยวประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะตบลงมาอย่างนี้ การตบเพื่อตบไล่อากาศนะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มความเหนียวให้กับลูกชิ้นของเราด้วย แล้วผมก็จะเอาผักกาดขาวลงไปลวกในน้ำเดือดๆนะครับ ลวกให้มันพอนิ่มพอนะครับ ไม่ต้องลวกนานมากนะ ให้เวลาเราห่อมันห่อง่ายนะครับ นี่ลวกประมาณนี้พอ แล้วก็ เอาลงไปน็อกในน้ำเย็นนะครับ นี่อย่างนี้ สำหรับวิธีการห่อนะครับ นี่เอาใบผักออกมา1ใบ มือชุบน้ำ ให้เรียบร้อย ควักไส้กุ้งออกมาเลย นี่นะครับ แล้วก็มาเรียง ให้เป็นก้อนประมาณนี้ สวยงาม แล้วก็ห่อเลย หมุนหมุนหมุน ดึงขอบขอบผักออกมาปิดหน่อยนะครับ แล้วก็หมุน นี่นะครับ1ชิ้นเตรียมนึ่ง แล้วก็ลงไปนึ่งด้วยน้ำเดือดๆนะครับ สักประมาณ5นาทีถึง6นาทีก็สุกหมดละ แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน เปิดฝาเลย เปิดออกนะครับ อย่าเปิดเข้า ว้าว ถ้วยน้ำจิ้มใส่ลงไปตรงกลางนี้ แล้ววันนี้ผมจะกินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งนะครับ สูตรพริกกะเหรี่ยงของพันท้ายนะครับ ยี่ห้อนี้โอเคเลยนะ เผ็ดใช้ได้ เทลงไปเลย แล้วก็ผักชีสับซะหน่อยที่เหลือจากตอนแรก เสร็จ ผักกาดห่อลูกชิ้นกุ้งนะครับ ก็ อยากให้ไปลองทำดูนะ ใส่ปลาหมึกอย่างเงี้ย จิ้มกับน้ำจิ้มพันท้าย สุกี้พันท้ายอย่างนี้ กินนะครับ เด้งๆ แล้วก็มีรสชาติแบบ มีกลิ่นปลาหมึกกับกลิ่นกุ้งอ่ะ แต่ปลาหมึกที่หั่นเป็นเต่าๆลงไปครับ มันจะเป็นแบบกรึบๆหน่อย คำหนึ่ง อยากให้ไปลองทำนะ อร่อยจริงๆ อร่อยมาก โอเค แล้วผมอยากให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับ เมนูนี้ดีต่อสุขภาพด้วย และฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย